ก็ขณะนี้เวลา 18:30 น. 6:30 95ฝนตกตลอดที่ยังว่างเยอะ ก็ค่าที่ล็อกละ110 บาท ค่าห้องน้ำ10 บาท นี่ตรงนี้ว่างหมดเลย นี่ว่างหมดเลย เนี่ย ค่าจอดรถไม่เสีย ค่าพัดลม20เครื่องใช้ไฟฟ้า20 บาท ก็ใครจะมาค้าขายก็มาได้ ที่ยังเหลือเยอะเลยส่วนมาก ขายคนโรงงาน นะครับ ก็คนมีกำลังซื้ออยู่นะครับ อยู่จรัญ 95/1 นะ ก็มาติดต่อได้เลยที่ยังว่างอยู่เหลือเยอะเลย เนี่ยกับข้าวเขาก็มีขาย นะครับ มาเลือกซื้อแล้วก็ถ้าอยากมาขายก็มาขายได้ ใครจะมาซื้อกับข้าวก็มาได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตฝากติดตามมาด้วยนะครับใครหาตลาดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ